แกเห็นไหมแกเห็นไหมแกไม่เห็น สวัสดีครับ สวัสดีทางด้านผู้ชมของเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ นี่คือรายการพันชิตไฟในครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ Round one มาครับมาดูกันนะ กับคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับ ใน ศึกพันชิตไฟในครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ ที่สนามมวยเพชรบัญชานะฮะ สำหรับประวัติของนักมวยนะครับ มุมแดงแพทริค เอ็ม เอ็ม เอ มวยไทยนะครับ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ สถิติการชกทั้งสิ้น สี่ ครั้ง ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ เรียกได้ว่ามาใหม่ถอดด้ามเลยนะฮะ มุมน้ำเงินครับเซอร์ดา ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยนะครับ จากประเทศตุรกี อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ สถิติน่าสนใจครับ ชนะทั้ง เจ็ด ครั้งนะ ชก เจ็ด ครั้ง ชนะทั้ง เจ็ด เลยนะครับ เอาละมาทูมาดูกันที่เวทีกันต่อนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำติชมสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะฮะมีตรงไหนที่ขัดข้องระบบตรงไหนที่ขัดข้องสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ มาครับเข้าไปครับตามด้วยหมัดแล้วก็เตะครับเตะขวาล่าง ทีบขวาครับทางด้านของ เซอร์ดา หมัดลำตัวครับตามด้วยเตะล่างครับแพทริกมุมแดงนี่แพทริกจากเนเธอร์แลนด์น้ำเงินเซอร์ดาจากตุรกี เข้าไปครับไล่แขนกันนะฮะ วัดกำลังแขนกัน ตีเข่าแล้วก็พลิกโอ้ยโดนพลิกเหลี่ยมลงไปจังหวะนี้ของแพทริกนะฮะโดนพลิกเหลี่ยมลงไปครับ หมัดขวาจากเซอร์ดา ทำแพทริกหน้าหงายนะฮะสลับเตะกันแลกเตะกัน ถีบซ้ายไปเตะขึ้นมาแพทริก แพทริกเดินเข้าหา เตะขาพับได้ครับแพทริก เซอร์ด้าหลังติดเชือก เตะขาไปครับเซอร์ด้าแพทริกเตะขาขึ้น เข้ามาเล่นวงในจับตีเข่าฮะเซอร์ด้า แพทริกพยายามจะศอกเซอร์ด้าตีเข่าขวา เข่าซ้าย เข่า แลกกันตีเข่าไป แม่เหวี่ยงไม่ลงตีเข่าตีเข่าแล้ว กำแพงเราดันไว้เซอร์ด้าเซอร์ด้าต่อยลำตัวเซอร์ด้าเตะลำตัว แพทริกว่ายังไง เซอร์ด้าเข้าไปเตะที่ขา แพทริกเตะสวนมาเซอร์ด้ารับไว้แพทริกเตะเซอร์ด้าหลบได้นะฮะ เอาละเข้าไปครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ถีบขวา เซอร์ด้าแพทริกเข้าไปแพทริกหมัดซ้ายโอ้ยเซอร์ด้าถึงกับเซ แพทริกสวนมาเหมือนกันเอาหมดยกพักกันก่อนสักครู่นึงครับ เข้าสู่ยกที่สองนะครับ มาถึงก็เปิดเกมลุยกันเลยถีบเข้าไป แพทริกมุมแดงเซอร์ดานมุมน้ำเงิน เตะคืนไปครับทางด้านของ เซอร์ดาน พยายามจะเข้าไปลุยเข้าไป ปะทะนะฮะทางด้านของแพทริก มันนี้สวยงามครับ มาครับเตะขาพับใน เดินเข้าหา เตะขาพับในขึ้นมาเหมือนกันครับ ทางด้านของแพทริกมุมแดง ถีบลำตัวดักไว้เซอร์ดานมุมน้ำเงิน แพทริกนี่จากเนเธอร์แลนด์เซอร์ดานจากตุรกี เมื่อก่อนนี่ตุรกีนี่ชื่อว่าตุรกีนะครับ แต่ว่าเวลาอ่านชื่อเตอร์คีซึ่งเป็นชื่อของไก่นะฮะ ชื่อมันไปซ้ำกับไก่เตอร์คีนะครับทำให้ทางด้านของประเทศ ตุรกีขอเรียกร้องที่จะเปลี่ยนชื่อจากตุรกีเป็นตุรเคียนะครับนี่คือเกร็ดเล็กๆนะฮะ เข้าไปมัดขวาครับตามด้วยถีบ เดินเข้าหาเซอร์ดาน เตะขามาแพทริก เตะขาทีแพทริกเกี่ยวไว้เซอร์ดาน หมัดซ้ายขวาไม่ถึงครับแพทริก หมัดซ้ายขวาขวาซ้ายเซอร์ดานพยายามจะสวนกลับเซอร์ดานฉากออกมาเตะแพทริกเกี่ยวไว้ จับตีเข่าอ่าโดนตีเข่าไปหนึ่งดองนะฮะ เอาละครับ เดินเข้าหา เตะขาไป หมัดซ้ายขวาครับ หมัดตามด้วยเตะหาแพทริก หมัดซ้ายขวาไปเซอร์ดาน เตะที่ขาครับ แพทริกเดินเข้าหาต่อยลำตัวตามด้วยเตะเตะคืนมาเหมือนกันเซอร์ดาน เตะไปครับเซอร์ดานเซอร์ดานทีบลำตัวเซอร์ดานหมัดขวาแพทริกเตะลำตัวเซอร์ดานเตะคืนแม้ให้มาก็ให้คืนนะ เรียกได้ว่า ให้มาให้กลับไม่โกงนะครับ โอ้ย จับเกี่ยวแล้วดันลงไป เรียกได้ว่าถึงจะเป็นมวยต่างชาตินะแต่ว่า ลีลาลวดลายถือว่าใช้ได้เลยนะครับทางด้านของ แพทริกแล้วก็เซอร์ดานนะครับ แพทริกจากเนเธอร์แลนด์น้ำเงินเซอร์ดาจากตุรกี Round three เข้าไปเจอทีบดักไว้ครับ หมัดขวา จากเซอร์ดานเซอร์ดานเข้าไปหมัดขวาตามด้วยเตะซ้ายทีบดักไว้แพทริกเข้าไปแพทริกมาลำตัวเซอร์ดานเตะขึ้นมา แพทริกยังยิ้มได้นะแพทริกยังยิ้มสู้แพทริกหมัดซ้ายขวา เซอร์ดานเตะลำตัวขึ้นมา เซอร์ดานพยายามจะเข้าไปเตะลำตัวอีกทีหนึ่ง เตะที่ขาตามด้วยเตะบนโอ้ยเซอร์ดานมาเป็นชุดครับ แพทริกว่ายังไงแพทริกรับเยอะไปหน่อย เข้าไปครับหมัดขวาเซอร์ดาน หมัดซ้ายแพทริกแพทริกขึ้นไปแล้วเซอร์ดานเตะลำตัวกลับมาเซอร์ดานถีบลำตัว เตะไปครับแพทริก หมัดซ้ายแพทริก ตามด้วยเตะซ้ายเซอร์ดานพยายามจะเดินเข้าไปเซอร์ดานต่อยไม่ถึงอะดอกนี้แพทริกเตะมาเซอร์ดานเตะกลับแพทริกหมัดเซอร์ดานลุยโอ้ย แลกกันไม่ได้หายใจเลยแบบนี้ก็สนุกสิครับ มา หมัดขวาแพทริก เตะลำตัวเซอร์ดานติดบล็อก หมัดซ้ายขวาแม่ไม่ถึงปลายนมไปนิดหนึ่ง เซอร์ดานต่อยมาเตะซ้ายแพทริก เซอร์ดานจะเข้าไปศอก หมัดขวาเซอร์ดานเข่าเจอหมัด ศอกแหม่ ชุลมุนพันตูกันเลยฮะนะตอนนี้ เตะลำตัวครับ เข้าไปครับเซอร์ดานต่อยไม่ถึงแพทริกเตะมา แพทริกเตะซ้าย แพทริกเดินฉากมาแพทริกเตะลำตัวเซอร์ดานเกี่ยวไว้เซอร์ดานเข้าไปเข่า แหม เซอร์ดานต่อยตามด้วยเตะฮะมีต่อยมีเตะครับอาวุธครบเครื่องครับเซอร์ดาน เซอร์ดานเตะสูงเซอร์ดานเข้าไปต่อยแหมวืดไปหน่อย แพทริกเตะซ้ายมา แพทริกเตะอีกที หมัดขวาเซอร์ดานแพทริกจะเข้าไปศอกอ้าวจังหวะนี้ลื่นล้มลงไปฮะ ลื่นล้มลงไปกรรมการยังไม่นับนะครับ หมัดขวาคล่อมไปหน่อยครับเซอร์ดานเซอร์ดานทีลำตัว หมัดซ้ายแพทริกเซอร์ดานเตะลำตัวเจอหมัดซ้ายแพทริกสวนมา หมัดซ้ายแพทริกเซอร์ดานเตะไป แหมให้มาให้กลับไม่โกงนะเรียกได้ว่ายังไม่ได้หยุดหายใจเลยนะครับคู่นี้ หมัดซ้ายเซอร์ดานหมัดขวาซ้ายแพทริก มุมน้ำเงินเซอร์ดานมุมแดงแพทริก แพทริกจะเข้าไปสองแหม่ไม่ถึงนะฮะเซอร์ดานอ่า แพทริกหลบไว้นะครับเซอร์ดานเข้าไป เซอร์ดานเตะลำตัวเจอแพทริกเตะพับในเซอร์ดานต่อยตามด้วยเตะเซอร์ดานต่อยขวา แพทริกว่ายังไงเซอร์ดานจะสอกไปเซอร์ดานทีบลำตัว เซอร์ดานแหม่แพทริกหลบได้นะแพทริกเตะลำตัวแพทริกเซอร์ดานเตะคืน โอ้ย เตะไปต่อยมามันเหลือเกินคู่นี้ นี่แหละครับมันต้องอย่างนี้ฮะมวยมันมาจากสนามมวยเพชรบัญชาหมดยกพับ เตะพับในเตะคืนมา เตะสวนกันทีมลำตัวเซอร์ดาน พยายามเข้าหาแพทริก ต่อยตามด้วยเตะเซอร์ดาน พยายามจะถีบแพทริกเกี่ยวไว้ครับ แพทริกเดินเข้าหาแพทริกเตะขา เซอร์ดานว่ายังไงฮะเซอร์ดานเข้ามาเตะลำตัวเจอแพทริกเตะสวน ให้มาก็ให้กลับยังไม่มีใครยอมใครกันเลยนะตอนนี้ เตะสูงเตะสูงขึ้นมา หมัดซ้ายขวาเซอร์ดาน แพทริกพยายามจะเข้าไปทำแต่เหมือนจะหาจังหวะยังไม่ได้นะครับ ถีบดักไว้ครับเซอร์ดานเซอร์ดานถีบลำตัวดักไว้ แพทริกเดินเข้าหาแพทริกเตะซ้ายไกลไปหน่อย เซอร์ดานออกยังจังหวะออกยังไม่ได้ฮะแพทริกเตะขาเซอร์ดานเตะขึ้นมา เข้ามาหมัดแล้วตามด้วยเตะครับเซอร์ดาน แมนเซอร์ดานนี่ชอบที่จะต่อยแล้วตามด้วยเตะนะฮะ เข้ามาเจอหมัดของแพทริก แพทริกดักติดเชือก เข้ามา ตั้งกำแพงไว้เซอร์ดานต่อยไปเซอร์ดาน เซอร์ดานถีบลำตัวดักไว้เซอร์ดานหมัดขวา เซอร์ดานนี้ออกอาวุธเยอะเหลือเกินครับวันนี้ เซอร์ดานตีเข่า ตีเข่าเซอร์ดานศอกเซอร์ดานโดนผลักออกมาฮะโดนทางแพทริกผลักออกมา พยายามจะเข้าหาหมัดซ้ายแพทริก หมัดขวาเซอร์ดานเหมือนจะต่อยคล่อมกันทั้งคู่นะฮะต่อยไม่โดนนะครับ เข้าไปครับ หมัดแพทริก หมัดแพทอีกที เซอร์ดานว่ายังไงเซอร์ดานคล้องคอตีเข่าฮะดอกนี้ อ่ะแยกกันมากรรมการแยกก่อนกรรมการอุทัยโชติอมพร แน่นอนครับรายการแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยฮะถ้าเราขาดผู้สนับสนุนนะฮะและผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ เข้ามาครับ จับตีเข่าแล้วตามด้วยศอกครับเซอร์ดาน ศอกอีกทีครับเซอร์ดาน แหม่เซอร์ดานลุยกระจายฮะเซอร์ดาน แพทริกพยายามเข้าไปเซอร์ดานต่อยตามด้วยเข่า เซอร์ดานดันออกมาแพทริกว่ายังไง เซอร์ดานหมัดขวาเซอร์ดานเข่าขวาเซอร์ดานเข่าขวาอีกทีหมัดซ้ายขวาหมัดขวาลำตัวซ้ายขวา ตามด้วยศอกตามด้วยเข่าแพทริกเตะลำตัวขึ้นมาเซอร์ดานเตะขึ้นไปตามด้วยเข่าเซอร์ดานโอ้ยน้ำกระจายเลยฮะ เข่าเซอร์ดาน ถีบลำตัวครับเซอร์ดาน เตะขามาแพทริก เซอร์ดานศอก แพทริกว่ายังไงครับแพทริก เซอร์ดานเข่าเข้าไปเซอร์ดาน แพทริกตัวเริ่มงอนะออกอาการงอแพทริกเตะขามาโอเคหมด ยก
End of round four.
หมดยกที่สี่พักกันสักครู่ครับ ผู้สนับสนุนของเรานะขอขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนสนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ แอร์กรีแอร์ดีๆที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก ขอขอบคุณมูลนิธิอุดมพลคนสมุยโดยท่านสมชายภูสวัสดิ์ครับ
ขอขอบคุณเพชรยินดีโดยเสี่ยโบ๊ท ขอขอบคุณจิตเมืองนนท์โดยซอเอ ขอขอบคุณเกียรติเพชรโดยป๋าชุนและพี่เดียเกียรติเพชร ขอขอบคุณมวยสด ดอท คอม ขอขอบคุณพันชิตมวยไทย ขอขอบคุณพันชิตไฟท์ไนท์ ขอขอบคุณ เอ็ม เอ เอ Martial Art Academy ขอขอบคุณโชคแมกกาซีน และขอขอบคุณสิทธิโชคมวยไทยจิมส์
เอาล่ะมาดูกันที่เวทีกันต่อนะครับเดินเข้าหาครับแพทริก แพทริกพยายามจะเข้าไปเตะลำตัวเตะสายลำตัวแพทริก แพทริกมุมแดง เซอร์ดานมุมน้ำเงินครับเซอร์ดานถีบลำตัวดักไว้แพทริกเข้าไปทำแมนแต่ไม่ได้จังหวะนะหมัดลำตัวครับแพทริก เซอร์ดานว่ายังไงฮะเซอร์ดาน เซอร์ดานหมัดขวา เซอร์ดานเตะสูงไปฮะโยนแข้งไป เซอร์ดานเตะลำตัว เซอร์ดานถีบลำตัวแพทริกรับเยอะไปนะแพทริกเซอร์ดานเตะลำตัวแพทริกเกี่ยวไว้แพทริกแหม คือถ้าดันแล้วถลายเกินสองก้าวนี่ไม่ออกอาวุธนี่กรรมการต้องเข้ามาห้ามไว้นะครับ มาลุยกันต่อนะเซอร์ดานหมัดขวาเจอแพทริกเตะขาคืน หมัดแล้วตามด้วยทีลำตัวครับแพทเอ่อเซอร์ดาน เตะมารับแข้งไว้ครับ แพทริกเข้าไป แหมตอนนี้แพทริกนี่ต้องให้ได้น็อกแล้วนะครับ และตอนนี้ก็เป็นสัญญาณของรัวปีกลองแล้วนะฮะเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าใกล้ที่จะหมดยกแล้วนะครับ เข้าไปสองครับเซอร์ดาน มาตามเตะคืนมาแพทริก มาซ้ายครับเซอร์ดาน อันนี้ต้องชื่นชมนะครับนักมวยต่างชาติทั้งคู่นะครับเรียกได้ว่าออกอาวุธกันทุกยกเลยจริงๆนะฮะ สร้างความสนุกสร้างความเร้าใจให้กับผู้ชมทั้งผู้ชมในสนามมวยเพชรบัญชาแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ นี่ครับมวยห้ายกก็เดินทั้งห้ายกได้นะถ้า ถ้านักมวยมีความฟิตเพียงพอนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แผนของนักมวยแผนของพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็ร่างกายของนักมวยด้วยนะฮะ ถ้าชกกันแบบนี้ก็ผู้ชมก็ชอบครับคนพากย์ก็ชอบนะเพราะว่าสนุกครับ เอาละฮะ เข้าสู่ช่วงปลายยกของยกสุดท้ายแล้วนะครับ
End of final round.
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าทางด้านของกรรมการนะครับจะชูมือให้กับฝั่งไหนนะครับ รวมคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านครับ กรรมการชูมือไปที่ ทางด้านของมุมน้ำเงินครับเซอร์ดานเป็นผู้ชนะครับ
And the winner is blue corner.